ไม่มีอะไรจะพูดครับ นอกจากคำว่าลุยฮะ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เรือใหญ่ก็เขาก็ไปกันโอ้โหนู่น กลางอ่างแล้ว นี่ผมก็พ่วงกับนายเอกไปนะครับ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะ อากาศดีครับ แต่ลมแรงมากครับ หลังจากตกปลามาทั้งวันนะครับ ไม่ได้ปลาเลยนะครับ เริ่มเป็นบ้าเป็นบอแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังกลับฝั่งนะครับ ผมดูสภาพลมนะครับ โอ้โห รอดได้ก็บุญแล้ว ตอนนี้ แต่เรือเขาดีมากเลยครับ ไม่โคลงไม่อะไรนะครับ นิ่งมากเลย เราใกล้ถึงฝั่งแล้ว นี่คือผลงานของนาโรดนะครับ ที่ตกได้นะครับ เป็นชะโดคอกตัว นี้ก็มีเหยื่อมาแจกนะครับ มีเหยื่อมาแจกจากค่ายหันษานะครับ ค่ายหันษานะครับจำนวนห้าตัวนะครับ โดยครับ โดยมี คำถามนะครับ